ดูดล้อแม่เหล็กเปลี่ยนโซ่เราลิ้น เฟสนะครับยามาฮ่าเฟส ขันออกมาแล้วนะดูดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่แน่นเท่าไหร่แต่มันไม่ได้ใช้ตัวดูดแบบ พวก เวฟ มันต้องเป็นน็อต3ตัวดึงมันไม่มีเกลียวนะ แต่ตัวนี้ไม่แน่นเท่าไหร่ เสียบเข้าไปก็ ขันก็ออกเลยยังไม่ต้อง บางตัวก็แน่นนะ เห็นว่าตรงนี้ไม่มีเกลียวนะครับยามาฮ่าจะไม่มี ตัวดูดก็จะลำบาก นี่นะ เปลี่ยนโซ่เราลิ้น ใช้ตัวดูดแบบนี้ก็ไม่แพงซื้อติดไว้นะครับ จะได้ทำเองได้ โซ่เราลิ้นเบิกศูนย์มานะครับแต่ว่า ไปเบิกหลายอย่างนะ ทั้งวาล์ว ID ทั้ง แต่อะไรนี่ จะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าไปได้ร้าน ขายอะไร ไม่ใช่ศูนย์แต่โซ่นี่ได้แท้84ข้อ เปลี่ยนซะเลย มันเหลือไม่มากแล้วนะเหลือนิดเดียวกำกวม เพราะว่าวาล์ว มันเป็น 4.5 มิลนะครับเนี่ย สินกันวาล์วก็ไม่เหมือนใคร เนี่ยวาล์วแกนเล็ก ชุดปาดเราก็ไม่มี ชุดปาดที่ซื้อมาใช้ชั่วคราวก็5 มิล กับ 5.5 ทำไม่ได้ต้องส่งลงกลึงกันนะ ยามาฮ่าค่อนข้างทำยากนะครับ กลไกไม่เหมือน Honda ก็จะ การประกอบก็จะยากนิดนึง เหมือนกับการถอดล้อแม่เหล็กก็ต้องมี ตัวดูดก็ไม่เหมือนเขา เดี๋ยวก็ ประเก็นไม่ขาดก็ไม่เปลี่ยนนะ ครับ เราจะมาดูกลไกตั้ง คลัตช์นะนี่นะแกนนี้ เสียบเข้าไป แล้วก็ตัวปรับมันอยู่ด้านนอกนี่เห็นไหมเป็นลูกเบี้ยวอยู่ เหล็กตัวนี้นะครับ แกนตัวนี้ เสียบเข้าไปกับตัวนี้นะ เสียบเข้าไปก่อน ก็จะเป็นกลไก กดคลัตช์นะครับเนี่ยเรารื้อมาถ้ารื้อเองนะดูตัวนี้กับตัวนี้นะเดี๋ยวแกนนี้ มันจะมาเสียบแกนนี้ ตัวนี้เหล็กตัวนี้ต้องอยู่ตัวนี้เป็นลูกปืนนะเป็นลูกเบี้ยว มันก็จะไปดันตัวนี้จะมา เตะตัวนี้นะ เราก็จะมีตัวกดเห็นไหมเห็นปลายกดเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยกด ไปกดคลัตช์ฝั่งโน้นให้จาก เขาใช้กลไกอยู่ฝั่งนี้นะ ถ้า Honda จะเอาไว้ฝั่งคลัตช์ฝั่งโน้น ยามาฮ่าเอาไว้ฝั่งซ้าย